ช่อง7สี ร่วมกับ Laser Fit and Partner เสนอรายการพ่อหนูเก่งที่สุดในโลก
อ้าว นี่ ไม่ใช่ใบตองพ่อว่าพ่อก็เลี้ยงหนูมาแบบว่า ให้กินอิ่มหนำสำราญนะไม่เคลียร์อะไรกินกินอีกเลย
หนูกำลังหาไส้เดือนเอาไปเลี้ยงปลาค่ะ แต่ว่าแถวนี้มีตึกเต็มไปหมดเลยนะคะพ่อจ๋า
โอ
ใช่ค่ะแล้วเราจะไปหากันที่ไหนอะคะ
้ นี่ลูกจ๋าลูกจะหาไส้เดือน
ค่ะ
โธ่แล้วหนูมาหาไส้เดือนในดินแข็งๆอย่างเงี้ยเหรอโอ้ยตายแล้วลูกผม นี่ถ้าอยากจะหาไส้เดือนเนี่ยพ่อมีคนคนหนึ่งที่พ่อรู้จักนะเขามีไส้เดือนเต็มไปหมดเลยจริงๆถ้าลูกอยากไปหาไส้เดือนนะเดี๋ยวพ่อพาไปรู้จักคนนี้เลยรับรองว่าหนูได้ไส้เดือนนะเป็นหมื่นหมื่นตัวเอาไปเลี้ยงปลาได้ทั้งบ่อเลย
จริงเหรอคะ
เอาจริงสิคะไปยังอ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เอาโถทำไมไม่บอกมาคุยไส้เดือนนี้ชาติเลยก็ไม่เจอไปลูก ไป ตามพ่อมา
ช่วงหนูอยากรู้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและวันนี้นะครับเราสามคนพ่อลูกนะครับอยู่กันที่ฟาร์มไส้เดือนของคุณเดชจังหวัดสมุทรสาครนะครับกับรายการ
พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก
เย
เย้
้
ที่นี่เหรอคะที่พ่อบอกว่ามีไส้เดือนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ถูกต้องครับไส้เดือนที่นี่เยอะแยะมากเลยว่าแต่ลูกสองคนพร้อมหรือยังคะ
พร้อมนานแล้วค่ะ
พร้อมนานแล้วอยากจะไปเจอไส้เดือนเยอะๆก็ตามเข้ามาข้างในเลยครับเชิญครับ
และนี่แหละครับฟาร์มไส้เดือนคุณเดชที่วันนี้น้องใบตองใบเตยจะได้มาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงไส้เดือนและประโยชน์ของไส้เดือนกัน
โอ้โห นี่บ่ออะไรคะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ใช่ค่ะ มีตั้งหลายบ่อ
นี่แหละครับเขาเรียกว่าบ่อเลี้ยงไส้เดือน
สวัสดีครับคุณไทย
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าว วันนี้มาทำอะไรกันที่นี่ล่ะครับ
คืออย่างนี้ครับลูกสาวผมสองคนเนี่ยนะครับเขาอยากได้ไส้เดือนตัวใหญ่ๆตัวยาวๆต้องการเอาไปเลี้ยงปลานะครับ
อ๋อได้ครับถ้าอยากได้ไส้เดือนตัวใหญ่ๆอ้วนๆเดี๋ยวผมพาไปดูพาพี่ไทยน้องใบเตยใบตองไปดูการเลี้ยงไส้เดือนก่อนดีไหมครับ
ถูกต้องแล้วนะครับคุณเดชก่อนที่น้องใบตองใบเตยจะขอเอาไส้เดือนไปเลี้ยงปลาเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับไส้เดือนกันก่อนเริ่มแรกก็ต้องเรียนรู้วิธีการทำที่อยู่ให้ไส้เดือนกันก่อนนะครับ
ครับเริ่มแรกเรามาเตรียมที่อยู่สำหรับเลี้ยงไส้เดือนกันก่อนดีไหมครับ
ดีครับคุณเดชครับ
ครับ
เราต้องเตรียมอะไรบ้างครับสำหรับที่อยู่ของไส้เดือน
ครับเรามีดินครับใบไม้แห้งแล้วก็มูลสัตว์ครับ เดี๋ยวเราเอาดินลงก่อนเลยดีไหมครับ
เอาดินลงก่อนนะครับเอาดินลงนะฮะเอากระจายกระจายหรือว่าเป็นกระจุกครับ
ครับ กระจายได้เลยครับ
และขั้นตอนแรกของการทำที่อยู่ให้ไส้เดือนก็คือเราต้องนำดินใส่ลงไปในบ่อเลี้ยงกันก่อนครับ
อย่างนี้ต้องสัดส่วนเท่าไหร่ครับ
อย่างละประมาณดิน 40% แล้วก็ใบไม้ 40% ครับ
อ๋อเท่ากัน
ครับเท่าๆกันครับ
หลังจากดินลงแล้วต่อจากดินนั่นก็คือ
ก็ใส่ใบไม้แห้งครับ
อ๋อใบไม้แห้ง
แล้วทำไมเราต้องเลี้ยงไส้เดือนไว้ในบ่อด้วยคะเลี้ยงไว้ที่อื่นได้ไหม
ได้ครับเราสามารถเลี้ยงในกะละมังภาชนะพลาสติกนะครับใบกลมๆได้เหมือนกันบางคนก็เลี้ยงใน ลิ้นชักนะครับใช้ได้เหมือนกันครับ
เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ใส่ใบไม้แห้ง
ครับใบไม้แห้งครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันครับ
ช่วยหน่อยลูกโกยหน่อยโกยโกยลงลูก โกยลงครับโกยลงโกยลงโกยลงโกย
ขออนุญาต
อยากได้ไส้เดือนกลัวมือเปิดเหรอคะลูก โอ้โถมันจะกลัวทำไมแล้วนี่อย่างนี้ลงไปเลยนี่แหละนี่ถ้าว่าใครมีเนื้อที่ว่างๆอยู่นะสามารถเลี้ยงได้เลยนะผมว่านะ
ได้เลยครับ
เพราะว่าการลงทุนนี่น้อยมากนะครับ
ครับ
แต่ได้ผลคุ้มค่านะผมว่า
ครับผมครับ
เอาละ หลังจากนั้นนะครับดินแล้วใบไม้แห้งแล้วหลังจากนั้นก็คือ
มูลสัตว์
มูลสัตว์ หลังจากมูลสัตว์แล้ว
แล้วก็รดน้ำนะครับให้ชุ่มครับ
นี่คืออะไรครับ
อาหารเศษผักผลไม้นะครับก็เป็นอาหารให้ไส้เดือนครับ
อ๋อเศษผักโอ้โหนี่คุณผู้ชมครับ นี่คืออาหารของไส้เดือนนี่คืออาหารแบบว่าชั้นเลิศเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จากนั้นก็ตามด้วยผักและผลไม้วางกระจายให้ทั่วบ่อเลี้ยง ปิดท้ายด้วยนำดินผสมใบไม้แห้งกลบทับอีกทีนะครับ
ครับต่อจากนั้นก็จะปล่อยไส้เดือนลงไปนะครับ
นี่คือไส้เดือนใช่ไหมครับ
ไส้เดือนครับ1 กิโลครับ
แล้ววิธีการปล่อยไส้เดือนเราต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับเดี๋ยวเราแหวกดินตรงกลางหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ไส้เดือนเขาชอนไชลงไปง่ายๆหน่อยครับ
แหวก
จากนั้นก็ได้เวลาปล่อยไส้เดือนลงบนดินแล้วล่ะครับ
แล้วทำไมต้องปล่อยไส้เดือนตรงไปตรงกลางด้วย
ไส้เดือน ที่ปล่อยตรงกลางเพราะว่าไส้เดือนเขาจะได้ เลื้อยกระจัดกระจายครับถูกต้อง
กระจัดกระจาย อ๋อลงไปปุ๊บเขาก็หาตามหาหัวอาหารเขาที่
ครับ
เราลงไปให้เขาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
และหลังจากทำที่อยู่ให้ไส้เดือนเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเรียนรู้วิธีการทำน้ำหมักมูลไส้เดือนกันต่อเลยครับ
อุปกรณ์ก็จะมี กากน้ำตาลนะครับถัง1ใบนะครับ แล้วก็หัวออกซิเจนสำหรับให้อากาศนะครับแล้วก็น้ำสะอาดนะครับ
เริ่มแรกเลยครับคุณเดชครับ
ครับ
เริ่มเลยต้องทำอย่างไร
เดี๋ย วจะให้น้องใบตองใบเตยร่อนมูลไส้เดือนก่อนดีไหมครับ
นี่ที่ร่อนนะครับ
เดี๋ยวพี่ถือให้
เราเริ่มจากการร่อนดินที่นำมาจากบ่อเลี้ยง เพื่อให้ได้มูลไส้เดือนกันก่อนนะครับ จากนั้นก็นำใส่ถุงผ้ามัดให้แน่น แล้วใส่ลงไปในน้ำที่เตรียมไว้ ก่อนจะเติมกากน้ำตาลลงไป เท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ
กับ
ส่วนผสมกากน้ำตาลกับน้ำนี่ยังไงฮะ
จริงๆน้ำต่อมูลไส้เดือนต่อกากน้ำตาลก็คือ100ต่อ10ต่อ1สมมุติว่าน้ำ100ส่วนมูลไส้เดือน10ส่วนแล้วก็กากน้ำตาล1ส่วนนะครับ
เอาละครับทีนี้เราก็ทราบกันไปแล้วนะครับว่าน้ำหมักมูลไส้เดือนไม่ว่าจะมูลไส้เดือนก็มีประโยชน์ต่อพืชทั้งนั้น
ครับ
นะครับเด็กๆคุณหนูที่อยู่ทางบ้านที่ดูรายการพ่อหนูเก่งที่สุดในโลกนะครับถ้าอยากจะไปทำหรือว่าอยากจะเลี้ยงไส้เดือนก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ไม่ยากเลยครับ
ขั้นตอนที่เรา3คนพ่อลูกได้นำเสนอไปแล้วคุณเดชก็ให้ข้อมูลก็สามารถที่จะทำกันได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอให้มีพื้นที่นิดเดียวก็ทำได้
ครับ
นะครับ
น้องใบเตยใบตองเก่งมากเลยนะครับวันนี้อยากจะมาลองเล่นเกมกันดูไหมครับวันนี้
อยากค่ะ
อ้าวมีเกมด้วยเหรอครับ
มีครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีไหมครับ
เขาอยากเล่นด้วยเขาอยากเล่นด้วยอ่ะ
ว่าแต่น้องใบตองใบเตยจะได้เล่นเกมอะไรนั้น ติดตามกันได้ในช่วงหน้า รับรองว่ายังมีอะไรสนุกสนุกอีกเพียบเลยนะครับ
เขาจะเล่นกับตัวเองอ่ะ นี่มันมีอะไรไหมเห็นไหมมีอะไรไหมลูก
พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก ช่วง พ่อหนูลองทำ
หลังจากที่เราทำน้ำหมักมูลไส้เดือนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้คุณเดชเขาบอกว่าเขามีกิจกรรมให้พวกเราได้ทำกัน กิจกรรมนั้นก็คือการเล่นเกมนั่นเองว่าแต่เกมที่จะให้เล่นคืออะไรครับคุณเดชครับ
ครับเดี๋ยวผมจะให้เด็กๆนะครับคัดแยกไส้เดือนนะครับด้วยมือออกมาจากดินนะครับทีละตัวนะครับภายใน1นาทีใครจะได้เยอะกว่ากันครับ
โอ้ยเกมอย่างนี้ <laughs> พ่อเล่นด้วยดีกว่า
พ่ออายุกี่ขวบคะเนี่ย ใช่ค่ะ พ่ออายุเกินแล้วนะคะ เกมนี้เขาให้เด็กเล่นไม่ใช่เหรอ
เขายังอายุน้อยอยู่เลยนะตัวเองเขาต้องเล่นกับตัวเองอ่ะ
แหม่ งอแงเป็นเด็กเลยนะครับพ่อไทย ผมว่าปล่อยให้น้องใบตองใบเตยแข่งกันจะดีกว่านะครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพ่อเป็นกรรมการแล้วกันนะพ่อจะดูว่าใบเตยกับใบตองเนี่ยภายใน1 นาทีใครจะคัดแยกไส้เดือนออกมาได้มากกว่ากันใน1 นาที
เอาละครับ และเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับการแข่งขันศึกสายเลือด ระหว่างน้องใบตองกับน้องใบเตย และใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันแยกไส้เดือนต้องติดตาม
เอาละครับเรามาดูกันระหว่างใบตองกับใบเตย ภายใน1 นาทีใครจะคัดแยกไส้เดือนได้มากกว่ากัน เริ่มครับ เอาละครับไปแล้วเอาละครับใบเตยนำไปก่อนครับ1 ตัวใบตองตามมาติดๆครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับไส้เดือนเป็นแสนตัวหากันไม่เจอ
เอ้ยอย่า
<laughs> เอาละครับใบเตยนะใบเตยได้เพื่อนตัวเดียวนะครับใบตองก็ได้1
เอ้ย
ตัว เร็วๆครับภายใน1 นาทีอย่าแย่งกันสิครับ
มาสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับเนี่ยก่อนที่จะกล้าจับไส้เดือนแบบนี้เราลองไปดูภาพก่อนถ่ายทำกันดูไหมครับว่ากว่าน้องใบตองใบเตยจะกล้าจับไส้เดือนแบบนี้คุณพ่อคนเก่งของเรามีวิธีสอนน้องใบตองใบเตยให้กล้าจับไส้เดือนอย่างไรแต่ละครอบครัวก็มีวิธีการสอนที่แตกต่างกันไปนะครับแต่นี่แหละครับวิธีการสอนในแบบฉบับของคุณพ่อไทยคนเก่งของเรา
นี่มันมีอะไรไหมเห็นไหมมีอะไรไหมลูก <laughs> จะเพิ่มขอเพิ่มเหรอ ดู ให้เด็กๆเขาเล่นเกมกันไปแต่นี่ผมมีปัญหาเกี่ยวกับไส้เดือนอยากจะถามคุณเดชนิดนึงนะครับในฐานะที่คุณเดชเนี่ยกว้างขวางแล้วก็
ครับ ครับ
รู้เรื่องเกี่ยวกับไส้เดือน
ครับ
ไส้เดือนนี่มีกี่สายพันธุ์ฮะตอนนี้
ที่นี่มีเลี้ยงอยู่2สายพันธุ์ครับ
ครับ
สายพันธุ์แอฟริกาและสายพันธุ์ลายเสือครับ
แอฟริกากับลายเสือแล้วสองสายพันธุ์นี้มันแตกต่างกันยังไงครับ
ครับ ครับสายพันธุ์แอฟริกาตัวจะโตกว่ายาวกว่านะครับส่วนสายพันธุ์ลายเสือจะตัวเล็กๆตัวสั้นกว่าหางสีเหลืองๆ
ตัวสั้นกว่า อ๋อหางสีเหลือง
ครับเป็นลายๆหน่อยนะครับ
แต่งี้ที่เขากำลังแยกกันอยู่นี่คือพันธุ์อะไรฮะ
อันนี้พันธุ์แอฟริกาครับ
แอฟริกา
ครับ
เลี้ยงแบบ เต็มที่ตัวเต็มวัยของเขาเนี่ยได้ประมาณตัวขนาดไหน
โตยาว14นิ้วนะครับหรือประมาณ1ไม้บรรทัดครับ
1 ฟุต
1ฟุต
1 ฟุตก็ประมาณแค่นี้
ครับ
และตัวยาวลำตัวนี่ประมาณกี่
ลำตัวอ้วนประมาณหลอดกาแฟ
หลอดกาแฟ
หลอดกาแฟครับ
แล้วลายเสือแล้วครับ
ลายเสือตัวจะโตอาจจะประมาณ5-6 นิ้วนะครับ
5 ถึง 6นิ้วเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
แต่มีราคาอาจจะมากกว่าและโดยมากในประเทศไทยเนี่ยที่เขาใช้เป็นธุรกิจในการเชิงการค้าหรือว่าทำเป็นพาณิชย์เลยเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ
พันธุ์แบบไหน
จะเป็นพันธุ์แอฟริกาอย่างที่เราเห็นอยู่ครับแอฟริกาครับ
แอฟริกาอ๋อที่นิยมทั่วๆไป
ครับที่นิยมทั่วไปครับ
นะครับ ผมถามนิดนึงไส้เดือนเนี่ยเขาชอบอาศัยในอากาศแบบไหนที่เขาจะอยู่ได้
แต่ละสายพันธุ์ก็จะต้องการอุณหภูมิไม่เท่ากันแต่ว่าถ้าเป็นสายพันธุ์แอฟริกาเป็นไส้เดือนเขตร้อนนะครับ
ครับ
ก็จะชอบอยู่ที่อุณหภูมิ 20-30 องศาร้อนชื้น
ร้อนชื้นประมาณนี้นะครับก็จะอยู่ในเมืองไทยนี่เหมาะแล้ว
ครับ ครับ เหมาะครับเหมาะใช่ครับ
ใช่ไหมครับ จบหมดเวลา หมดเวลาครับโอ้โห คุณผู้ชมครับ แทบจะไม่ต้องตัดสินหรือว่านับตัวเลยดีกว่านะฮะ อย่างนี้ก็ดูรู้แล้วนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับ เอาละครับผู้ชนะในวันนี้รุ่นไลท์ฟลายเวทของเรา ประจำเวทีช่องเจ็ดสีได้แก่ฝ่าย แดงใบตองสิทธิ์พ่อไทยเย้
เอาละครับจริงๆก็ไม่มีใครชนะนะครับ
ครับ
คราวนี้ผมให้ทุกคนชนะเลยนะครับเพราะว่าการที่เราคิดจะลงมือทำเราก็ชนะแล้วนะครับ
อ๋อครับผมจริงๆด้วยครับอย่างที่คุณเดชพูดนี่ก็ถูกต้องเลยนะครับแค่เราลงมือทำเนี่ยเราก็ชนะแล้วคือชนะตัวเอง
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เราชนะตัวเองเห็นไหมครับลูกก่อนที่จะถ่ายทำเนี่ยลูกกลัวไส้เดือนลูกไม่อยากจับไส้เดือนเลยลูกกลัวแต่พอได้มีการแข่งขันว่าจับไส้เดือนภายใน1
ครับ
นาทีความกลัวนั้นลูกหายไปลูกก็จะเอาชนะใช่ไหมครับหนูก็กล้าจับไส้เดือนเห็นไหมแค่ลงมือทำ หนูก็ชนะตัวเองแล้วใช่ไหมครับอ้าวแล้วครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณเดชครับที่ให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับไส้เดือนเนี่ยแบบว่าความรู้เต็มเปี่ยมเลยอันนี้ลูกสองคนอยากจะได้ไส้เดือนกลับไปบ้านเพื่อไปเลี้ยงปลาอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่แล้วค่ะ หนูอยากให้ไส้เดือนทำประโยชน์กับดินมากกว่าค่ะ
โอ้โหสุดยอด
ใช่ค่ะ ไส้เดือนจะได้ผลิตมูลออกมาเพื่อให้คนนำมาใช้ประโยชน์ค่ะ
โอเคดีมากลูกครับผมไส้เดือนก็ทำประโยชน์ให้กับดินกันไปแล้วทีนี้เหลือเรา3 คนพ่อลูก
เราจะไปทำประโยชน์อะไรกันดีคะพ่อ แล้วเราจะไปทำประโยชน์กันที่ไหนกันคะ
นั่นน่ะสิเรื่องประโยชน์เนี่ยนะถ้าอยากจะทำเนี่ยขอให้บอกพ่อพ่อเนี่ยชอบทำประโยชน์อยู่แล้วถ้าอยากรู้ทำประโยชน์ที่ไหนตามพ่อมาเลย
ช่วงหน้ากลับมาพบกับความสนุกสนานกันต่อ เรามาดูกันว่า พ่อไทยจะพาน้องใบตองและใบเตยไปที่ไหนกันต่อ ติดตามกันได้ในช่วงหน้าจ้า
เขาว่ากันว่านี่นะถ้าเกิดมาตลาดน้ำคลองลัดมะยมแล้ว ไม่ได้กินปลาเผาของที่นี่แสดงว่ามาไม่ถึงตลาดน้ำคลองลัดมะยม
พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก